ครับผมวันนี้ก็มาดู 120 Mark T ให้เสี่ยแมนนั่นแหละครับ โอ้ทีมงานบ่ได้พ้อกัน โอ้แต่ก่อนมาซ่อมคันผู้ใดเพิ่นผู้น่ะ <laughs> จนได้มาคันนี้ สวัสดีครับหัวหน้า โอ้ยบ่ได้พ้อกันโดนเรื่องนี้ก็ซื้อมาได้หลายโดนแล้วเนาะ ส่วนมากก็มีแต่โทรหากันให้ปรับโน่นปรับนี่ ก็บอกอยู่ว่าให้วัดสัญญาณไพลอตเนี่ยตอนหลังมาพ่อใหญ่หานมัน ดึงแขนกับว่าเขาว่าสัน กำกับว่าแห้ง รถก็ฮ้อนว่าสันว่าเนี่ยพ่อใหญ่หานก็มาช่วยวัด ก็ได้เรื่องแล้วนะที่น้ำมันไหลปอกๆอยู่นี่โอ้ ก็นึกว่ามันเพิ่นวัดเรียบร้อยแล้วบ่ทันวัดดอกพ่อใหญ่ว่าสัน ตรงนี้เดินเบาก็ขึ้นมาประมาณเอาตีไป200นะครับ200นิดๆเร่งสุดถึงจะขึ้นมา600 PSI ไม่ได้แล้วครับนี่ทั้งรั่วด้วย ตัวนี้ต้องสั่งให้เปลี่ยนแล้ว นะครับ แต่ไอตัวแรงดันสูงเนี่ย ไอลูกนอกเนี่ยได้อยู่ 5,000 PSI ลูกในไม่ได้นะครับไอของคันนี้ก็เลยไปจูนให้ ปรับที่ main relief ขึ้นมา500 PSI ทั้งสองคันแล้ว ทั้งสองลูกแล้ว โอเคแล้ว จากนั้นก็มาวัด control มือ control มือไอตัวที่ว่าไม่แรงเนี่ยก็เจอแล้วล่ะครับ control มือ เนี่ย พอดีเนี่ยเข้ากับออกเนี่ย อันนี้แขนเข้าแขนออกนี่นะครับ pressure ขึ้นที่100 PSI อย่างเต็มที่ก็ขึ้น200นะครับ สวิงนี่ก็ได้นิดหน่อยแล้วก็ของโน่น ตัวยกกับบุ้งกีนั่นก็ไม่ได้แล้ว ดูแล้วต้องได้เสี่ยแมนต้องได้เปลี่ยนแล้วล่ะครับนี่ control มือนี่ ไม่ได้แล้วเพราะว่านี่เป็นคู่ตัวมาเลย ก็อย่างอื่นไม่มีปัญหาแล้วครับก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมมันถึง แขนไม่เข้าใน pressure ขึ้นแค่100 <laughs> แล้วก็สังเกตนะครับเวลาเราเลี้ยง control ใน pressure ไม่ขึ้นเลยฮะนี่ เลี้ยงมาอย่างนี้ไม่ขึ้นนะฮะเวลาใครวัดนี่เลี้ยงนี่ไม่ขึ้นเลย ต้องตึ้งเนี่ยฮะต้องเนี่ยถึงขึ้นนะครับเนี่ยต้องกระตุกเนี่ย ขนาดนี้ถึงจะขึ้นมา สรุปนี่ก็เปลี่ยน control 2ตัว แล้วก็เปลี่ยนปั๊มไพลอตตัวหนึ่ง สำหรับ main นะครับเห็นถามกัน เสี่ยแมน main อยู่นี่เด้อเนี่ย ของเจ้านี่ เสี่ยแมนของ นี่อยู่นี่ ไอตอนแรกได้ 3,000 ตอนนี้ปรับเข้าไปได้5อยู่ อันนี้ของปั๊มในนะครับ นี่ปั๊มใน ไอ้ปั๊มนอกจะอยู่ข้างล่าง นะครับปั๊มนอกอยู่ข้างล่าง แต่ตัวเหมือนกันนี่แหละครับตัวหัวจมเหมือนกัน เฮ้ย บ่ได้พ้อกันจัก 3 ปีแล้วมั้ง
24 กับ
เออ 36 ยังรูปหล่ออยู่คือเก่าอยู่ ฮะ
24 กับ 36
เออ 24 36 นี่อธิบายไว้ในนี่แล้ว เออ นี่ถ่ายรูปไว้ วิธีตั้ง นี่ผลประกอบการของเสี่ยแมน โคตรมันก็เปลืองน้ำมันแล้วเนาะ นี่ขนาดแรงดันสูงก็ได้ 3,000 หนึ่งมุงกี กับระบบยกกับเดินขัว มันก็บ่แฮงแล้วเดินขัวเจ้า แฮง บัดนี้จังได๋ก็แฮง เอา มันโหลดตัวบัดนี้ก็มาตั้งนี่เข้าไปหลาย เนี่ย เราเข้าใจผิดคิดว่ามันช้า เราก็เลยมาตั้งโฟลว์มันเข้าหลาย ซึ่งจริงๆ โฟลว์มันหลายอยู่แล้ว แต่เขาเปิดไปใช้งานน้อย เนื่องจากว่านี่ ชุดสั่งงานมันเสีย สลับกันมันเถาะ เข้าใจผิด เออ คนส่วนมากสิเฮ็ดตัวนี้ ปรับโฟลว์ขึ้นได้หลาย รถฮ้อน นี่จังได๋เจ้าก็ได้ลดนี่บาดนี่ คันในชุดนี้มาใส่ใหม่นี่ มันสิไวโพด เออ มันสิไว มันสิแฮงโพด เนี่ย ก็คลายออกก็นี่ คลายออกสักรอบหนึ่งก่อนก็ได้ เด้ออ้าย ทั้งสองนอกทั้งใน แค่นั้นเอง ไอ้ตัวตั้งเนี่ยไม่มีอะไร ตัวนี้จะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่หรอก เออ แต่หลักๆ คือตัวนี้แหละ
ถ้าเปลี่ยนเกียร์ปั๊มไหม
เปลี่ยนเกียร์ปั๊มกับคอนโทรลสองข้าง เออ
เต้ามาเลยไหม
เต้าเขาก็จะให้มาเลย เขาจะให้มาทั้งเต้า
เนี่ยตัวกลมๆ อยู่อะ
แม่นี่
ตัวละจักบาท
แต่ก่อนมัน 3,500 นี่เขาจะให้มาฮอดนี่ไปเลยนี่ เฮาสิได้ถอดออกเฉพาะตัวนี้ ตัวนี้ให้มาหมด แล้วก็ให้มาถึงเต้าเลย ถอดแต่อะแดปเตอร์กับสายใส่ นี่ของเฮาสังเกตนี่ เวลาจังซ้ำนี่ยังแรงดันยังบ่ขึ้น ต้องมีกระตุกอย่างเดียวจังขึ้น นี่ของแขนเนี่ย แต่อย่างละ 100 อย่างละ 100 ก็ส่ำเฮารีคอนโทรลเด้ ส่ำเฮาทำงานน้อยๆ ส่ำนี่ สมมุติมันสมบูรณ์แบบเนาะ รถใหม่ๆ ส่ำเจ้ารีนั่นแหละ คนบ่เข้าใจ คนบ่เข้าใจก็ไปเบ่งตั้งแต่ปั๊มใหญ่ใส่บาด ว่ามันช้านำปั๊มใหญ่ ซึ่งมันบ่แม่น พอเบ่งอีหยังเกิดขึ้นว่าติ เครื่องเฮามันรับภาระหลายขึ้นโดยเปล่าประโยชน์ เออ เอา บอกก็ละบาด เดี๋ยวเฮ็ดเอาเด้อบาดนี่ เออ มอดเจริญทรัพย์ โอเค พ่อใหญ่หาญปิดเบรกตรงนี้ก่อนนะครับ ครับผม